ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมอยู่กับ มีอะไรจะพูดไหมโอลี่
อืม
อะไรจะพูดไหม
อะไรนะ
มีอะไรจะพูดไหมแบบ
ขอให้รับชมคลิปแล้วสนุกนะฮะ
อืมเป็นคำพูดที่ดีมากเลยครับผม มาเดี๋ยวเก็บอ่านก่อน เดี๋ยว ถือว่าเป็นของดีมากเลย
ชิป
อืมชิป
วางกระดาษแบบหล่อที่ เราแปะแบบเราที่
อืม เราเอาไป
โอ้ย
เอากระดาษไปเผื่อด้วยนะอันหนึ่ง
อือฮึ
มาใส่เชื้อเพลิงเลยนะ
ใส่เลย แต่อย่าเพิ่งไปนะ รอก่อน
ได้เว้ย
เรายังไม่ได้ซื้อของ
เดี๋ยวขอไปดูรอบๆก่อนจะขึ้นไป
จริงๆด้วย ต้องซื้ออะไรดี เชื้อเพลิงเหรอไม่
เชื้อเพลิงมันไม่เอาอ่ะ
อืม เราควรจะซื้อปืน
ก็ควรซื้อ
ทั้งสองคน
หรือ เออก็ควรซื้อนะ แล้วมันมีเงินพอ เออเอาปืนพกแหละนะ
ไม่มีเงินซื้อปืน
อ่ะฮะ
40 บาท ต้องการอีก10 บาทว่ะมีตังค์ไหม เองจะได้มีปืนเพิ่ม
มี ไอ้มีอยู่แล้วเอาไป
เรามีแค่70
เอาไป
ต้องการแค่10 บาท
เอามัน
อ่ะเอาไปเองหยิบปืนไปกระบอกหนึ่ง
ได้ เดี๋ยวดูเสื้อมีทุกคน
ปืนละแต่ไม่มีกระสุน
คอนกูมีขดนัด
ใช้กระสุนประหยัดประหยัด ใช้กระสุนประหยัดหน่อยนะ
ได้
ไม่มีกระสุนอ่ะ
เดี๋ยวกูดูก่อนมันมีกระสุนอะไรบ้างเนี่ย กระสุนปืนใหญ่กระสุน
อืม
เราต้องใช้อันไหน
กระสุนอันนี้15 บาท แต่ไม่มีตังค์
กูมี10 บาท
ใช่ ไป พวกเราคงพร้อมกันแล้วแหละ
เดี๋ยวกูมีของอย่างหนึ่งที่สามารถซื้อได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปซื้อฟาร์มของก่อน
มันไม่ได้ใช้นะ
รู้อันเนี้ยถ่านหินเนี่ยเราต้องใช้
เอ็งดูกี่บาท
ถ่านหินแม่งโคตรแพง
40อันเนี้ย
ระเบิดระเบิดน่าจะแพง และอันเนี้ย
จริงเหรอ
อะไรเนี่ย
ลองดู ลองดูราคาระเบิดดิ
อันนี้ใช่ระเบิดปะ เนี่ย
ไหนใช่อันนั้นแหละลองเอาไปวางดู
25
25
วานเลย อะไรวะเนี่ยอันเนี้ย
ปืนใหญ่ ฉันก็ได้คนใหญ่คนโต
สายล่อฟ้าสายล่อฟ้าเนี่ย
อันนี้ล่ะ
กี่บาท
สายล่อฟ้าเท่าไหร่
เฮ้ยไม่มีราคา
กี่บาทล่ะ หยิบมาดูดิอันนี้ของเรา75ของเราราคาแพงจัง
สายล่อฟ้ามันบั๊กหายไปแล้ว
ไม่สายล่อฟ้าราคา75โอ้โหเอาของมาวางดิ
ได้
อันนี้ต้อง75
เออมันโคตร
อันนี้
เฮ้ยมาไปนะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อ่านมาต้อง
ดูใหม่สิ
เดี๋ยวกูดูก่อน ต้องใช้อะไรบ้าง
อ่านมาราคาแปลกๆแล้วว่าเราควรไปกันเลยดีกว่าไป
เดี๋ยวมา
ไม่เสียเวลา
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอขึ้นแป๊บ
ได้เลย
มาขับเลย เออเออเออ อืม เดี๋ยวขอไปดู หน่อย ว่าผ่านหมู่บ้านอะไรบ้างเนี่ย แต่กูว่าหน้าต่าง
อืมเองดูทางซ้ายนะเดี๋ยวเราดูทางขวาให้
ได้แต่หน้าต่างนี้เราควรปิดนะ
ใช่
ทำไมเราไม่ปิดตั้งแต่แรก
อืมเราปิดด้านหลังก่อนมันจะได้วิ่งเข้ามาไม่ได้
อ่านมันก็วิ่งเข้ามาได้นะ
เราปีนได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเต็มละ
อือหือ อุ้ยระวังระวัง อาจจะกระสุน ทำให้พวกเรารอดมาได้
กูใกล้ตายอะดิ
ไม่เป็นไร
มึงเอ้า
อุ้ย
ลวนรถไฟ
กลับมาเร็วกลับมากลับมา
ได้ได้
ขึ้นยังขึ้นยัง
กูขึ้นละมึงขับเลย เดี๋ยวกูเข้าหลบในกระดาษก่อน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาไปเลยไปเลย
ปลอดภัยปลอดภัย
เมื่อกี้ล่วนรถไฟไปได้ไงเนี่ย
ครบครบครบ ยังอยู่ครบ ทุกคนนะแต่ ใช่โดนชนไปแล้วหนึ่ง
แต่กระดาษมันเอาเป็นเชื้อเพลิงได้นะที่จำได้
ใช่เป็นเชื้อเพลิงได้แต่เราไม่เอาอ่ะ ของดี
เออของดีแถมดีกว่าในชีวิตจริงด้วยป่ะ เดี๋ยวขอเตรียมปืนไว้ก่อน
เจออะไรอย่าเพิ่งยิงเลย เราไปยิงตรงที่มันมีซอมบี้เยอะๆอะ
ใช่เราควรยิง
ยิงตรงที่หัวมันอะ ตรงหัวมันมันจะเลือดลดเยอะขึ้น
แล้วถ้ายิงที่ตัวเลือดจะเยอะไหม
อะไรนะ
ถ้ายิงที่หัวเลือดมันจะลดเยอะ
มันจะเยอะขึ้นจากปกติที่ยิงที่ตัว
7มัน
น้ำมันหมดเหรออ๋อไม่ใช่เราเผลอกดหยุด
ฮะ เชื้อเพลิงใกล้หมดแล้วอะโอ้ยเฮ้ยเชี่ยซอมบี้ซอมบี้โอ้ สาย
อุ้ยอะไรอ่ะ
มาก่อนเดี๋ยวมันฆ่าก่อน
ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ดิมันขึ้นมาได้ไง
ไงอ่ะ
ก็น่าดี
เป็นไปได้ไง โอ้
มันอยู่ในรถไฟก่อนเถอะ
อือฮึ
มันอย่าเพิ่งออกมาจากกระดาษเลยดีกว่า รอให้มันเช้าก่อน แล้วค่อยออกมา
ไง
อืม
ทำไมอ่ะ
มันเปิดคอนกูก่อน เฮ้ยแต่ไอ้ก่อนนี้มันช่วยกันได้นะ
ใช่
ไอ้สัตว์
ช่วยกันได้แล้วก็เลยเอามาแปะไว้ไง
เออ
เข้าไม่ได้อ่ะงั้นเองมุดทางนี้แล้วกัน
<laughs>
เอาก็ออกหน้าต่างอีก
กู เอีย
เองนี่มันดื้อจริง
บอด
ๆงั้นเป็นตุ๊กตาหน้ารถดูดูผีให้หน่อย
เออได้เดี๋ยวกูดูข้างหน้าให้ เออมันต้องแบบนี้
สนุกหน่อย
อ่ารถไฟ
อือหือสนุกมากน้ำมันหมด
เชื้อเพลิงมันหมดเฉย มันต้องใช้กระดาษปะ
ไม่เป็นไรนะ เรามีซอมบี้อยู่
อ่ะจัด
เรามีซอมบี้อยู่
เออ ฝาดด้วย
นี่ซอมบี้
เออ
ไปเลยซอมบี้ของฉัน
ได้เดี๋ยวกูดูทางข้างหน้าให้ไป
มีตัวระเบิดไหม
อืมมันดูเอ้ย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 
มีตัวถือระเบิดไหม
เฮ้ยมีซอมบี้มามันหนีก่อนไหม ไม่มีตัวระเบิดเพื่อน
เกือบตายไม่มีเหรอ ตายหนึ่ง
ซอมบี้มันกำลังปีนหลังคาเล่นอยู่
สอง
มีตัวหนึ่งมันปีนหลังคาเล่นอยู่
หมดยังหมดยัง
มันอยู่มันปีนหลังคาขึ้นลนอยู่เนี่ยไอ้ซอมบี้ตัวหนึ่ง เฮ้ยมันตายเหรอ
ตีโดนได้ไงอ่ะ อืมทำไมกันนะ
เล่นอีกรอบแล้วมันจะสนุก
แน่ใจเหรอ
กูชอบเล่นแบบนี้อ่ะ มารอบนี้เรากะว่าจะอัดรถ เลย
เอาแบบยาวๆนะ
อืม เล่นอีก
แล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หึ
เดี๋ยวกดออกก่อนกดออกกดออกเดี๋ยวกลับไปซื้อของ
เออ
ถ้าจะอัดยาว
ได้เราต้องกลับไปซื้อของ
ๆต้องซื้อน้ำมันงู เราไม่ซื้อปืน
เพราะอะไร
โอเคปะ
เออก็ควรไม่ซื้ออ่ะ
มันน้ำมันงูจะทำให้เรามีเลือดได้ส่วนปืนอ่ะเราจะมีแล้ว เอ้ยหรือเราจะพักก่อนมาเล่นแบบอื่นก่อนไหมเพื่อแบบไม่เครียดเกินไป
ปืนแม่งโคตรเปลือน ฮะ แต่กูว่าแบบเนี้ยกำลังร้อนแรงเป็นไฟสนุกดีนะ
เราว่าเรามีแมปที่สนุกกว่านั้นอีกนะ
แบบเนี้ยไม่สบายแต่ก็ไม่แย่เกินไปเว้ย อืม
เรามีแมปที่สนุกกว่านั้น
แบบ
เยอะ
อะไร
แถมดีด้วย
แต่กูชอบแนวเดินทางแบบนี้ว่ะ
นั่นแหละเป็นแนวเดินทาง
อ้าวงั้นมึงกดเข้าเลยเดี๋ยวกูกดตามไป เอาแบบเดินทางแบบเมื่อกี้เลยนะ เดินทางอ่ะ ถ้ามีซอมบี้ยิ่งดี
หรือเราจะเล่นอีกแบบหนึ่งอะ
แบบไหน
แต่สนุกกว่านะ
แต่กูชอบแบบเดินทางอะ
แต่แป๊บนึงงั้นเดี๋ยวเรามา งั้นเดี๋ยวเรามาขอเวลาแป๊บนึง
อืม ได้เป๊ะ
โอเคไหมเดี๋ยวเรากลับมา
โอเคโอเค มายันโอลี่